สวัสดีค่ะ อ่าเรามาต่อกันนะคะจากเนื้อหาตอนที่แล้วนะคะ ก็จะกล่าวถึงการประมาณค่าของฟังก์ชัน สอง ตัวแปรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็มีตัวอย่างให้ดูเนาะสามตัวอย่างนะคะ ในหัวข้อต่อไปนะคะ จะพูดถึงการหาอนุพันธ์โดยปริยายโดยใช้อนุพันธ์ย่อยนะคะ ซึ่งอนุพันธ์โดยปริยายเนี่ยเราทราบมาจากแคลหนึ่งแล้วว่าถ้าเราจะหาเนี่ยก็คือการหาความสัมพันธ์ y เทียบ x โดยที่จะต้องมี operator d by dx ใส่เข้าไปทั้งสองข้างของสมการนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยในตัวแคลสองเรามี สอง ตัวแปรอิสระ ก็คือเขียน z ในเทอม x y แล้วก็กำหนดให้ y เป็นฟังก์ชันของ x คราวนี้ x ก็ไม่มีไม่มีตัวที่จะต่อใช่ไหมคะ ก็เลยใส่เพิ่มเติมเพื่อให้มันมีบรรทัดที่สามนะตรงกันก็คือ x ก็เป็นตัวแปรเดียวกันนะ ก็คือเป็นฟังก์ชันของตัวตัวมันเองเพราะนั้นคือหนึ่ง x ก็คือเป็นฟังก์ชันของ x ดังนั้นในบรรทัดสุดท้ายมี หนึ่ง ตัวแปร บรรทัดที่ สอง จะมี สอง ตัวแปรอิสระ ถ้าเราจะหา dz by dx โดยกฎลูกโซ่ก็คืออมีทั้งหมด สอง ฝั่งก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาใช่ไหมคะ โดยที่ผ่านเทอมที่อยู่บรรทัดที่สองนะโดยใส่สัญลักษณ์ของ partial diff ก็คือต้อง diff z เทียบ x มาก่อนหนึ่ง step คือตัวนี้ ถัดจากนั้นก็ diff x เทียบ x อีกหนึ่ง step แต่นี้กิ่งมันยังไม่ครบนะก็เลยต้องมาทำทางขวา diff z เทียบ y คูณด้วย dy by dx เมื่อเราได้สมการหน้าตาแบบแบบหมายเลขหนึ่งนะคะแก้สมการหา dy by dx ทำได้ไหมก็ต้องจัดนะคะฟังก์ชันของ x y ในรูปของด้านซ้ายมือให้หมด แล้วก็ปล่อยให้ทางขวาเป็นค่าคงที่ c ซึ่งถ้าไม่มีก็คือศูนย์นะใส่ c เป็นศูนย์กรณีที่เราย้ายตัวแปรออกมาหมดเลย จากนั้นหาอนุพันธ์ก็คือใส่ d by dx ทั้งสองข้างเหมือนกันนะ แต่ว่าแปลงร่างไอ้เจ้า df ใหญ่ตัวเนี้ยให้อยู่ในรูปของสมการหมายเลขหนึ่งนะคะสมการหมายเลขหนึ่งก็คือหน้าตาเมื่อสักครู่นี้ค่ะที่ที่เราเขียนก็คือหน้าตาจะเป็น partial diff z เทียบ x ใช่ไหมคะคูณด้วย dx by dx ก็คือหนึ่งนะบวกด้วย z เทียบ y นะคูณด้วย dy by x ทีนี้ปรากฏว่าในตัวเนี้ยเราใส่ไม่ได้ใส่เป็น z เนาะใส่เป็น f ใหญ่เพราะนั้นมันก็เลยเขียนในรูปของ f เทียบ x นะคะแล้วก็ไปบวกกับตัวอีกตัวหนึ่งก็คือ f เทียบ y คูณ dy by แสดงว่าตัวเนี้ยนะใส่ f ใหญ่ขึ้นไปบรรทัดบนสุด แล้วก็ปล่อยให้เขียนในรูปของ x กับ y นะคะถัดจากนั้นก็จะเขียน x แล้วก็ x นะมันก็เลยจะได้ความสัมพันธ์ f เทียบ x นะคะบวกด้วย f เทียบ y คูณด้วย dy by dx นั่นเอง ก็คือแค่เปลี่ยน z จากไอตัวข้างบนที่เป็นไดอะแกรมภาพนะคะ เมื่อได้อย่างนี้นะเสร็จปุ๊บ ขวามือเรา diff ข้างที่เป็นศูนย์อ่าสรุปความเราอยากได้ y prime หรือ dy by dx ก็คือแก้สมการนะคะ ย้ายข้างนะคะ f เทียบ x ก็ไปอยู่ขวามือ มันก็เลยติดลบนะคะเอา f เทียบ y ที่คูณอยู่กับ y prime ไปหาร แค่นี้เองนะคะ ก็จะได้ dy
by dx คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ ซึ่งถ้าเรากำหนดให้ x กำลังสามบวก y กำลังสอง x ลบสามเท่ากับศูนย์แล้วเนี่ย เราอาจจะเซต f ใหญ่ให้เป็นหน้าตาของฟังก์ชันนี้นะคะ เมื่อเราได้ f ใหญ่เสร็จเราอยากจะหาอนุพันธ์ย่อยใช่ไหมคะ f เทียบ x ก็ด้วยความรู้เรื่อง partial diff เราก็จะ diff เฉพาะตัวที่มี x ให้ diff นะ อย่างเช่นตัวที่ตัวที่หนึ่ง สาม x กำลังสอง อันนี้มี x ให้ diff อีกนะคะ แต่ y กำลังสองเรามองเป็นค่าคงที่นะคะ เราก็เลยได้แค่ y กำลังสองคูณหนึ่ง ตัวที่สามเรา diff แล้วเป็นค่าคงที่เป็นศูนย์ พอเปลี่ยนเป็น f เทียบ y บ้างนะคะ เทอมหนึ่งก็เลยเป็นศูนย์ เพราะว่าไม่มี y นะ เทอมสองเรามอง x เป็นค่าคงที่นะคะ เราก็จะ diff เฉพาะ y กำลังสอง เราก็เลยได้ สอง y เทอมที่สามเราเป็นศูนย์เพราะว่า diff ค่าคงที่อีกเพราะนั้นก็เอามาใส่ในสูตรเลยนะคะ y prime ก็คือลบ f เทียบ x ส่วน f เทียบ y ใช่ไหมคะ ก็ใส่ลบไปข้างหน้า f เทียบ x ก็คืออะไรก้อนนี้ค่ะ สาม x กำลังสองบวก y กำลังสองหารด้วย f เทียบ y ก็คือ สอง เอ็กซ์ วาย อันนี้ก็จบแบบง่ายๆนะคะ แต่คราวนี้ด้วยโจทย์เดียวกันอ่าครูอยากลองให้มันใช้ความรู้ของแคลหนึ่งนะคะ เพื่อเปรียบเทียบว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้งานได้ทั้งสองแบบนะ ถ้าเราเรียนแคลหนึ่งมา ในการหาอนุพันธ์โดยปริยายโดยทั่วไปเราก็จะใส่โอเปอเรเตอร์อย่างนี้ใช่ไหมซึ่ง diff ข้างที่เป็นศูนย์ diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสองพอ diff ก้อนที่สองมันจะมีความยากตรงนี้ค่ะที่แคลหนึ่งอาจจะไม่สะดวก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นเทอมที่คูณกันนะส่วนสามเนี่ยเป็นค่าคงที่อยู่แล้วอ่ะเทอมสองมันก็จะเป็นไหลหน้า diff หลังใช่ไหมหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านี่ก็ต้องกระจายนิดนึง อันนี้คือนี่คือความแตกต่างนะคะของแคลหนึ่งกับแคลสองคือเครื่องเครื่องมือของแคลสองมันจะง่ายกว่านั่นเองนะถ้าเราเรียนเรื่องของอนุพันธ์ย่อยนะ diff x เทียบ x หนึ่งอันนี้พอเราจะ diff ไอ้เจ้า y กำลังสองเนี่ยสังเกตจากความรู้เดิมนะที่เราเคย diff ก็คืออะไร เราเคย diff y กำลังสองก็คือได้ ดีกรีลงมาก่อน y เหลือกำลังหนึ่งจากนั้นก็จะเป็น dy by dx อันนี้ต้องระวังนะอย่าลืมมันมีโอกาสผิดพลาดตรงนี้ อ่าทีนี้ถ้าครูอยากได้ x อ่า y prime หรือ dy by dx ครูก็จะจัดจัดคนที่ไม่มีไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จากนั้นแก้สมการอยากได้ y prime ก็เอาไอ้ตัวนี้ไปหาร ซึ่งจะเห็นว่าเราก็ได้หน้าตาเดียวกันกับโดยใช้ cal สองแต่ว่า step การทำก็คือมอง partial diff เป็นก็จบง่ายเลยนะคะได้ตรงกันนะ ไม่ว่าเราจะทำโดยวิธีไหนแก่เครื่องมือ cal สองมันจะสะดวกนิดหนึ่งนะ คราวนี้ถัดมานะคะกรณีแบบทฤษฎีบทสองคือมีฟังก์ชันของ x y z เขียนในรูปของผสมกันไปนะแล้วขวามือจะเป็นค่าคงที่ c โดยกำหนด z คือฟังก์ชันที่มี x y ประกอบอยู่ในนั้นนะคะ อยากหา partial diff z เทียบ x ก็ทำได้คล้ายคลึงกันคือ ลบของ partial diff f ใหญ่นะเทียบ x ส่วนด้วย f เทียบ z ถ้าอยากจะหา z เทียบ y ก็เป็นลบ f เทียบ y หารด้วย f ใหญ่เทียบ z จะเห็นว่ามันก็เหมือนกันตรงข้างล่างใช่ไหมส่วนที่เปลี่ยนคือส่วนที่เป็นตัวเศษด้านบน ทีนี้ได้มายังไงนะคะมันมาจากแผนภาพรูปนี้ ด้วยความที่มันเป็นไดอะแกรมเนาะเราใส่เป็นกฎลูกโซ่นะคะก็เลยเขียน f กระจายมาเป็น x y z นี้ใน step ของ z มันมี x กับ y ส่วน x มันจะไปเขียน y ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้บอกนะว่า x มันเป็นเทอมที่มี y อะไรเงี้ยก็เลย x ก็จะเป็นฟังก์ชันของตัวแปรตัวเองก็คือ x อาจจะเป็นเขียนในรูปของตัวเองแล้ว y ก็คือตัวเอง เมื่อได้อย่างนี้ปุ๊บอยากหาความสัมพันธ์นะ f เทียบ x ก็จะเห็นว่ามันมีกิ่งทั้งหมด กี่กิ่งล่ะ ถ้าครูไล่สีมันก็คือกิ่งที่หนึ่ง กิ่งที่สองนะคะจะเห็นว่าเราก็เลยได้ partial diff f ใหญ่เทียบ x นะใน step นี้ step หมายเลขหนึ่งได้นี้ก่อนปุ๊บหนึ่งคือชุดนี้แล้วก็ partial diff x เทียบ x อีกทำไมตรงนี้ต้องเป็น partial diff อีกเพราะว่ามันมีสองตัวแปรอันนี้มีสามตัวแปรเลยใส่ partial นะคะ ถัดจากนั้นมาดูอีกกิ่งหนึ่ง f เทียบ จริงๆ f เทียบ y คุณไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะมันไม่มี x อยู่แล้วเทอมนี้ก้อนนี้ไม่ต้องเขียนเลยก็ได้นะ บวกอีกกิ่งหนึ่งก็คือ partial diff f ใหญ่เทียบ z คูณด้วย z เทียบ x อีก step หนึ่งนะ อ่าสรุป x เทียบ x ก็หนึ่ง เราก็เลย f ใหญ่เทียบ x บวกด้วย f ใหญ่เทียบ z คูณ z เทียบ x นะคะซึ่งแก้สมการปุ๊บอยากได้ z เทียบ x คุณก็ย้ายข้างไอ้เจ้า f เทียบ x ไปติดลบส่วนด้วย f เทียบ z แล้วก็ทำนองเดียวกันกับ คุณอยากหา f เทียบ y มันก็ต้องไปหาไอ้เจ้า กิ่งทางด้าน ที่สองเนี่ยนะกิ่งสองกับกิ่งสี่ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ โอเคเนาะ เพราะนั้นถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยมันก็ง่ายแล้ว ไม่ต้องเขียนเทอมกลางแล้วกัน ถ้ามันไม่ได้มีความสัมพันธ์กันนะคะ ทำนองเดียวกันอยากจะขยายความไปยัง n ตัวแปรหรือ n บวกหนึ่งตัวแปรก็จะใช้หลักการเดียวกันนะคะ ใส่หน้าตาสเต็ปสูตรนี้ไปเลย อ่ะมาดูตัวอย่าง ให้หา z เทียบ x และ z เทียบ y โดย โดยใช้อนุพันธ์ย่อยนะคะ เมื่อกำหนดความสัมพันธ์ log ข้างในนี้เท่ากับ x นะคะ อ่ะเดี๋ยวครูจะ ดึงโจทย์ข้อนี้ไปลองทำนะที่ข้างนอกนะคะ เมื่อกี้เรามี natural log ใช่ไหมคะ ก็คือ log ของ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก y แล้วก็น่าจะเป็นลบ z กำลังสามใช่ไหมอ่าเท่ากับ x นะ ลบ z กำลังสามเท่ากับ x คราวนี้จะหาอะไร หา z เทียบ x z เทียบ y คราวนี้จากเมื่อกี้เลยนะ z เทียบ x ก็คือ partial diff เมื่อกี้ ก็จะเป็นลบ f ใหญ่เทียบ x ส่วน f ใหญ่เทียบ z นะ และ partial diff z เทียบ y ก็จะเปลี่ยนข้างบนเป็น f เทียบ y ส่วน f เทียบ z จะเห็นว่าเหมือนกันข้างล่างนะคะ ข้างบนต่าง อันนี้เรากำหนด f ใหญ่หรือยัง f ใหญ่นี้ประกอบไปด้วย x y z นะคะ ก็คือฟังก์ชันเหล่า log สอง x กำลังสองบวก y ลบ z กำลังสามคราวนี้มันไม่มี ขวามือนะ ขวามือเซตให้เป็นข้างที่เราก็เลยดึง ไอ้เจ้า x มาอยู่ด้วยกัน นะคะ เพื่อให้ขวามือเราเป็น c ก็คือศูนย์นะ นี่คือกำหนด f ใหญ่ นี้มากำหนด f ใหญ่เสร็จหา f เทียบ x นะคะ ก็คือ diff ตัวที่เป็น หน้าตาของฟังก์ชันนี้ นะเทียบ x นะคะ ซึ่งก็คืออะไร มันก็คือการ diff log ก่อนสำหรับเทอมแรกนะ ก็คือเศษหนึ่งส่วน u แต่ยังไม่จบเพราะเราต้อง diff u เทียบ x อีกทีหนึ่งจำได้นะคะ แล้วก็เจ้า x กำลังหนึ่งตรงนี้ก็ต้องถูก diff ด้วยนะ ซึ่ง diff x เทียบ x ได้หนึ่ง คนละก้อนกันนะคะ อ่าเศษหนึ่งส่วนอันนี้ และครู diff ด้านในอีกรอบหนึ่งนะเทียบ x ซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น สี่ x กำลังหนึ่งที่เหลือหมดแล้วไม่มีแล้ว แล้วก็ลบด้วยเลขหนึ่งอันนี้คือ f เทียบ x นะคะ ต่อไปหา f เทียบ z ก็หลักการเดียวกันก็เศษหนึ่งส่วนเหมือนเดิม เพราะว่า z มันอยู่ใน natural log นี้ ใช่ไหมคะแล้วเราก็ partial diff ตัวนี้เทียบ z อีกทีหนึ่ง ใครนึกสูตรตัวนี้ในการ diff ไม่ออก แต่ว่า diff ตัวหลังเทียบ z เนี่ยมันศูนย์เพราะว่ามันเป็น ตัวแปร x นะคะ เทียบ z นะคะ ไม่มี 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 z เลยยกเว้นตัวที่สามมีติดลบด้วย อ่า เหลือแค่นี้ คราวนี้ ดังนั้นอยากหาอะไร z เทียบ x ก็คืออะไร ลบ f ใหญ่เทียบ x ส่วน f ใหญ่เทียบ z ก็แทนค่าเลยจบนะ ลบ f ใหญ่ปุ๊บ คุณต้องใส่วงเล็บเปิดนะ สี่ เอ็กซ์ ส่วนตัวนี้ แล้วก็มีลบหนึ่งด้วยนะคะ มีลบหนึ่ง อ่า ครูลืมก่อน ลบหนึ่ง หารด้วย หารด้วย f เทียบ y อ่า โทษที f เทียบ z ตัวนี้ก็คือลบ สาม z กำลังสองส่วนด้วย ก็จบ แต่จริงๆแล้วเทอมนี้น่าจะตัดทอนได้ดีกว่านี้นะคะ ถ้าจะจัดให้สวยกว่านี้ทำได้ไหม ทำได้ก็มีการสวิชเศษส่วนนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนอะไรเงี้ย แต่ว่าจะต้องลบหนึ่งไอ้ข้างบนก่อน เพราะนั้น อยากทำให้สวยกว่านี้ก็ลบ สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ลบด้วย เพราะว่าครูจะทำก้อนข้างบนให้มันสมบูรณ์กว่านี้นะคะ ส่วนด้วยคราวนี้เศษก็เศษไปละส่วนก็ทั้งหมด เห็นนะนี่คือก้อนบนนะ อันนี้มันมีลบอยู่ใช่ไหมที่ข้างนอกอีกทีหนึ่ง เพราะนั้นอาจจะใส่ลบไว้ที่วงเล็บนี้นะคะ ใส่วงเล็บปิดไว้ อันนี้คือแค่จัดรูปนะ จริงๆก็เขียนในรูปเมื่อกี้ก็ได้แล้วแหละ ต่อไปเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะ มันก็จะหารกันได้นะคะ เพิ่มมันก็จะสวยงามขึ้นแค่นั้นนะ เพราะนั้น cancel ไปปุ๊บ สิ่งที่ได้คือจะมีลบหายไปนะคะ เพราะนั้นได้ สี่ เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง ลบ y และบวก z กำลังสาม หารด้วยเลขอะไร เลขสาม z กำลังสอง มันก็จะหายไปกับกันเนี่ย ลบหารกัน เพราะนั้นนี่คือ z เทียบ x ถ้าเราอยากหา z เทียบ อ่า อะไรนะ เมื่อกี้อีก y y ใช่ไหม ก็คือลบ fy ส่วนด้วย fz แต่เราได้ fz มาแล้ว เพียงแต่ว่าเราลืม fy ไม่ได้ทำนะ fy คืออะไร fy ก็คือเศษหนึ่งส่วน log เมื่อกี้นะคะ ก็คือสอง ดูว่า natural log เราคืออะไรนะ สอง x กำลังสองนะคะ บวก y ลบ z กำลังสาม แล้วก็เป็น partial diff ตัวนี้เทียบ y อีกทีหนึ่งเนาะ ต้องอย่าลืมนะคะว่าโจทย์มันไปยังไงนะบางทีที่ครูอาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี้ก็อาจจะจำโจทย์ไม่ได้เพราะว่าตัวตัวฟังก์ชันมันยาว คราวนี้ถ้าเราได้ตัวนี้คืออะไรคะก็ diff เทียบ y เราก็จะได้แค่หนึ่งใช่ไหมคะตัวเศษได้หนึ่งตัวส่วนก็ตามนี้ ดังนั้น f เอ่อ z เทียบ y นะคะ z เทียบ y ก็คือลบตัวเนี้ยนะเศษหนึ่งส่วน และหารด้วยตัวเทอมที่เป็น partial diff f เทียบ z ก็คือลบสามตัวนี้นะคะลบ สาม z กำลังสอง แล้วก็ส่วนด้วยตัวเดียวกันเพราะนั้นเทอมนี้จะง่ายกว่าอีกเพราะว่าตัวเลขมันไม่เยอะอ่ะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนั่นแหละนะตามนั้น เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนมันมันจะไปตัดทอนกันเรียบร้อยเราก็จะมีตัวส่วนที่ติดลบหารกันนะฮะเศษกับส่วนคำตอบอันนี้ก็จะเป็นแค่เศษหนึ่งส่วน สาม z กำลังสองไปนะนี่คือ z เทียบ y เมื่อกี้ z เทียบ x ก็จบนะคะนี่คือหลักการในการทำนะแต่มีโจทย์ประยุกต์อื่นไหมแล้วก็ความหมายของเขาคืออะไรความหมายคืออย่างเช่นเนี่ยค่ะหาความชันของโค้งวงทรงกลมในทิศทางตามแกน y นะจุดนี้และจุดนี้แสดงว่าโจทย์มันก็จะเป็นการหาอนุพันธ์ย่อยโดยบอกมาว่าบอกใบ้ว่าเป็นความชันคือถามในแง่ของความหมายงั้นโจทย์แอปพลิเคชันของไอ้ตัวเนี้ยก็คือตัวอย่างนี้แหละนะคะพอจะให้เราเห็นภาพแล้วว่าเรามีฟังก์ชันลักษณะนี้แล้วเราอยากจะหาที่จุดไหนนะคะอ่ะเพราะนั้นเดี๋ยวเราถ้าเราจะทำโจทย์ข้อนี้คือในทิศทางตามแกน y รู้ไหมคืออะไรความชันของของโค้งทรงกลมในทิศทางตามแกน y ก็คือตัวทรงกลมของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนี้รัศมีหนึ่ง center อยู่นี่คราวนี้ไอ้ทรงกลมตัวนี้มันมีอะไรมาตัดอ่ามันมีผนังหรือว่ามันมีไอ้เจ้าระนาบนะหรือว่าหาเป็นลักษณะคือทิศทางตามแกน y คือเดียบ diff เทียบ y นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรมีทรงกลมก็คือถามหา partial diff เทียบ y ที่จุดทีนี้จุดมันมีสองจุดจุดบนกับจุดล่างนั่นหมายความว่าเวลาไอ้เจ้าโค้งทรงกลมมันถูกตัดด้วยอ่าครูต้องวาดแกนก่อนเนาะ x y z ใช่ไหมคะอ่าตามนี้ในทิศทางตามแกน y ก็แสดงว่าคุณ fix x คุณจะได้ y เปลี่ยนนั้นระนาบที่ตัดมันก็จะเกิดเป็นโค้งลักษณะเงี้ยค่ะโค้งเงี้ยแล้วทีนี้โค้งที่มันถูกตัดด้วยคือเหมือนทรงกลมเราหั่นแตงโมแล้วมันไม่ไม่ไม่หมดอะเนาะมันก็จะมีรอยตัดประมาณสักโซนเนี้ยอ่าสมมติโซนเนี้ยแล้วมันมีข้างล่างด้วยแสดงว่ารอยตัดของลูกบอลเราหรือว่าแตงโมเราเนี่ยมันจะเป็น วงกลมนะเป็นรอยตัดที่เป็นวงกลมทีนี้วงกลมที่ถูกตัด มันก็จะเป็นรอยตัดที่อยู่ทั้งบนและล่างนึกออกไหม เหมือนเราตัดแตงโมไม่ไม่ไม่ครึ่งไม่ครึ่งลูกอ่ะอ่าสมมติปุ๊บเนี่ยเราตัดได้แค่เนี้ยแล้วเราก็จะมี ตัวที่เป็น slope อ่า slope อันนี้คือความเป็นสามมิติเนาะ ตัดแล้วแล้วออกเป็นเป็นรอยแค่เนี้ยรอยตัดมันแค่เนี้ยนะคะ เพราะนั้นถ้าเราคิดถึงแตงโมที่ถูกตัดแบบ อาจจะเป็นเอ่อเสี้ยวหนึ่งนะ ก็จะเป็นรอยตัดรูปวงรูปวงกลมฉะนั้นสรุปหาอะไรหาอนุพันธ์ย่อย z เทียบ y ที่ตำแหน่ง x y แล้วก็ z หาไม่พอที่จุดเดียวหาอีกจุดหนึ่งด้วย หาอีกจุดหนึ่งก็คือมันมีรอยตัดอยู่สองอันซึ่งถ้าเราเดานะคะ จุดหนึ่งต้องมี slope เป็น บวกอีกจุดต้องมี slope เป็นลบสลับกันเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้คือ z ถ้าถ้าไปตาม y จะลดลงแต่ถ้าไปตาม y อันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้เป็นต้นอันนี้นะในในความหมายนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเรา จะเอาฟังก์ชันตัวนี้นะคะไปหา slope ที่ว่า x square y square z square ตัวนี้เท่ากับหนึ่ง z square ตัวนี้เนาะอยากจะหาก็กำหนดสิเราต้องกำหนด f ใหญ่ขึ้นมานะโดยที่ประกอบไปด้วย x y z ก็คือ x กำลังสอง y กำลังสอง z กำลังสองแล้วก็เอาค่าคงที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ มันก็จะเป็น c แล้วใช่ไหมขวามือเพราะนั้น f เทียบ x คืออะไร คุณก็ diff เทียบ x f เทียบ y คืออะไร diff เทียบ y f เทียบ z คืออะไร diff เทียบ z diff ง่ายมากโจทย์ข้อนี้ อ่าทีนี้เราก็มาบอกว่า z เทียบ y เมื่อกี้ที่เราอยากได้คืออะไรก็คือลบ fy ส่วนด้วย f z จะเห็นว่า fz กับ fy ที่ใช้ fx ไม่ใช้นะ ก็ติดลบไปลบอะไรลบ สอง วาย ส่วนด้วย สอง แซด อ้าว cancel ไปปุ๊บเหลือลบ y ส่วน z หาที่จุด อ่าที่จุดสองส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นสองส่วนสาม ใช่ไหมอีกจุดหนึ่งมันมีสาม สาม point สองส่วนสามกับบวกกับลบนะบวกกับลบ มันก็แทนค่าลงไปก็คือลบ y ส่วนด้วย z หารเป็นคูณเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลบหนึ่งส่วนสองอ่ะ slope นี้ติดลบเห็นไหมโซนนี้ติดลบเพราะว่ามันดิ่งลง z เทียบ y ที่จุดอื่นสองส่วนสาม หนึ่งส่วนสามอันนี้เปลี่ยนเป็น position ในตำแหน่งลบก็คือ เท่าไหร่ลบ y ส่วนด้วย z อันนี้ z มันลบด้วยเพราะนั้นก็เลยกลายเป็นบวก แสดงว่า slope อีกฝั่งมันจะขึ้นนะรอยตัดมันอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นและลงนะคะงั้น slope ก็หน้าตานี้เนาะ อ่ะในหัวข้ออนุพันธ์โดยปริยายนะคะ โดยใช้อนุพันธ์ย่อยเนี่ยอ่ะสรุปสูตรเรามีกี่สูตร แต่ถามว่าจะจะอะไร จะเน้นไหม ไม่แน่ใจนะอ่ะสรุปสูตรก็จะมีทั้งหมดสองอันก็คือ อันที่หนึ่งคือคุณหา dy by dx ด้วยลบ fx fy ทีนี้อย่าลืม f ใหญ่คุณต้องกำหนดในรูป fxy เท่ากับ c ค่าคงที่ส่วนตัวที่สองตัวนี้มันจะมีความซับซ้อนขึ้นมานิดนึงอ่าอันนี้ทฤษฎีบทที่สองเนาะ มันก็จะมีความซับซ้อนตรงที่ว่าคุณมี f ที่ประกอบไปด้วย x y z เท่ากับ c ใช่ไหม เพราะนั้นถ้าคุณหา partial diff z เทียบ x คุณก็คือลบ fx ส่วน fz ถ้าคุณจะหา z เทียบ y คุณก็จะได้เป็นลบ fy ส่วน fz แต่ว่าไอ้ทฤษฎีบทนี้ก็คือโจทย์เมื่อกี้ค่ะ ที่ทำให้ดูทรงกลมที่ถูกตัด ส่วนอันนี้ก็คือเป็นความรู้ในเรื่องแคลหนึ่งเบสิกที่เคยทำนะคะ ก็จบตอนนี้เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามีสรุปอยู่ประมาณสองแบบนะคะ ที่เหลือเราก็อาจจะต้องไปทำโจทย์ใน workbook ของเรานะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ